สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ด่านพรมแดนท่าเรือหนองคายครับ ด่านพรมแดนของหนองคายนี่สิมีอยู่สองบ่อนนะครับ บ่อนหนึ่งก็ที่สะพานแล้วก็กับบ่อนนี้ครับ เพิ่นปิดครับ ปิดทั้งสองบ่อน ป้องกันโควิดระบาดครับ ท่าเรือเพิ่นก็เงียบเหงาครับ ตัวอาคารท่าเรือเพิ่นก็ปิดครับ ปิดประตูไว้ แต่ตัวอาคารก็ยังเป็นร่มเป็นเงาอยู่ครับ ก็มีผู้มาใช้บริการนั่งเล่นครับ จนสันทนาการกัน ข้างๆด่านท่าเรือนี้ก็สิมีวัดหายโศกครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถกราบไหว้ทำบุญได้ครับ ริมโขงนี่ก็สิเป็นลานครับ เอาไว้ให้ประชาชนคนมาใช้ประโยชน์แถวนี้ครับ พักผ่อนหย่อนใจยามตอนแลงครับ แถวๆลานนี้ก็สิมีศาลางามครับ บ่อนนี้มีสามหลังครับ แล้วก็ทางพุ้นอีกหลายๆหลังครับ เห็นหลายๆอยู่นี่ก็เป็นเรือข้ามฟากเพิ่นครับ คุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ใช้งานแล้วครับ เพราะว่าด่านบ่เปิด บ่ได้ให้บริการคนข้ามฟากครับ บางลำเพิ่นก็สิมาให้บริการท่องเที่ยวแบบนี้แหละครับ อันนี้เป็นทางหลังของด่านครับ ทางลงไปขึ้นเรือข้ามฟากครับ แล้วก็พู้นครับ ฝั่งลาวบ่อนพู้น บ่อนที่เพิ่นจอดเรือไว้นั่นก็สิเป็นทางขึ้นครับ เป็นด่านเพิ่นคือกัน ทางพู้นเป็นบ้านดงโพสีครับ ข้างๆท่าเรือนี้เพิ่นก็สิมีตลาดแคมของครับ ตลาดแคมของถนนคนเดิน เพิ่นเปิดมื้อเดียวกันครับ ทุกวันเสาร์ตอนแลงครับ จนฮอดพู้นละสี่ทุ่มครับ มื้อเพิ่นเปิดก็สิมีร้านค้าร้านขายเข้ามาตั้งร้านแถวนี้ นี่ครับ เตียงพวกนี้ก็สิเป็นเตียงให้คนเอามานั่งกินนั่นแหละครับ แถวนี้ก็มีศาลางามคือกันครับ บนนี้ก็สามหลังคือกัน อันนี้สิแม่นหอครับ หอชมวิวฝั่งโขง Walking Street หนองคายครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ เห็นให้เห็นมุมที่แตกต่างครับจากมุมสูง ไกลๆพูนครับสะพานยาวนั้นก็เป็นสะพานไทยลาวแห่งที่หนึ่งครับ สร้างจากจังหวัดหนองคายข้ามไปแขวงเวียงจันทน์ครับ ในน้ำแถวๆหิมโขงก็สิเห็นว่าสิมีศาลาหลายๆหลังครับอยู่ในน้ำ เข้าใจว่าเป็นร้านอาหารครับ เพิ่นบริการอาหารแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวลงไปนั่ง ดื่มกินสัมผัสบรรยากาศของริมโขงครับ แคมป์ของนี้เพิ่นก็สิประดับประดาตกแต่งครับ เอาหลายๆอย่างมาตกแต่งโต๊ะเก้าอี้ ที่นั่งนี่ก็ ลวดลายแบบว่าธรรมชาตินะครับสีสันธรรมชาติ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับมานั่งอยู่ร้านนี้ ร้านนี้เบิ่งคือเพิ่นสิมีลูกค้าหลายกว่าร้านอื่นครับเห็นคึกคักหลายกว่าหมู่ แล้วก็แพศาลาเพิ่นเนี่ยก็น่าสิเป็นของร้านนี่แหละครับ แต่ว่าบ่มีคนครับน่าจะปิด น้ำโขงตอนนี้ก็เป็นสีบ่ใสแล้วครับ ขุ่นหลายๆแล้วตอนนี้ ฝนตกมาหลายครับ บางช่วงเดือนที่ผ่านมานี่ก็ตกลงมาหลายเทื่อแล้ว น้ำขุ่นน้ำก็ขึ้นน้ำครับ ฮ้อนครับมื้อนี้ ฮ้อนสมกับเป็นเดือนเมษาครับ ย่างไปน้อยเดียวก็รู้สึกว่าเมื่อยแล้วครับ ก็เลยมานั่งพักกินน้ำจักหน่อย เป็นร้านอยู่ริมโขงครับ ร้านริมโขงแถวนี้เพิ่นก็เป็นตาแพงนะครับแต่ละร้านก็ได้ เบิ่งครับบรรยากาศร้านเพิ่น มีชาวต่างชาตินำครับ ตอนนี้ก็เป็นตลาดท่าเรือครับ มีร้านอยู่ทางเข้าครับ ร้านเพิ่นตกแต่งไว้เป็นตาแพงครับ อันนี้เฮ็ดเป็นแบบย้อนยุคนะครับ ตลาดท่าเรือ แล้วก็มีพวกลูกเก่าๆไม้เก่าๆครับ รูปเก่าไม้เก่า เก่าแบบมีคุณค่า เก่าแบบมีความขลังครับ อันนี้ก็เป็นหอชมวิวหรือว่าสกายวอล์กอีกบ่อนหนึ่งครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งครับบนนี้ก็ได้ จากสกายวอล์กวันนี้ก็แนมไปเห็นลานพญานาคใหญ่ชัดเจนครับ วันนี้ก็มีแพที่เป็นร้านอาหารนะครับ